ตำนานผีไทย ผีปอบ ปอบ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 ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ เรื่องราวของผีปอบมีปอบธรรมดาปอบเชื้อปอบยักษ์แล้วก็หมู่บ้านผีปอบค่ะทุกคน ซึ่งผีปอบนะคะเขาบอกว่ามันเป็นผีร้ายไร้ตัวตน แล้วปอบเป็นผีร้ายที่ไม่มีรูปร่างหน้าตานะคะทุกคน แต่เขาบอกกันว่ามันจะเกิดจากการที่โดนสิงร่างของมนุษย์ ไอ้ผีตัวเนี้ยนะ มันชอบเข้าไปสิงร่างของมนุษย์ค่ะทุกคน
และถ้าเกิดว่าผีปอบได้เข้าไปสิงร่างใครมันจะกินตับไตไส้พุงของคนที่มันสิงจนหมดตัว
น่ากลัวที่สุด เฮ้ยขนลุกซู้ ยืนไม่ติดพื้นเลยค่ะ
และจะบอกให้นะว่าปอบมีหลายแบบมากๆเลยนะทุกคน
บางคนเขาก็บอกกันว่าปอบพอตกกลางคืนแล้วเนี่ยชอบไปจับสัตว์มากินนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกุ๊กไก่หรือจะเป็นปลานะคะ ผีปอบอ่ะมันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เป็นของที่มันไม่ค่อยที่จะน่ากินเท่าไหร่อะทุกคน แล้วก็กินแบบสดๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งปอบนะคะที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นมันมีหลายแบบมาก และที่สำคัญเลยมันยังมีโบราณกล่าวไว้ว่านะคะ มีหมู่บ้านผีปอบค่ะทุกคน ซึ่งในสมัยโบราณนะคะ ปอบเนี่ยก็จะถูกกำจัดด้วยพ่อหมอนั่นเองทุกคน เขาจะใช้พิธีไล่ปอบนะคะ เป็นหมอผีใช้ว่านไฟ จี้แล้วก็ตีด้วยหวายค่ะ บางทีนะคะทุกคน ก็จับแล้วก็เผา เลย
ฉันไม่ใช่ปอบ
หรือบางทีนะคะ เขาก็จะใช้วิธีนี้เป็นการขับไล่คนที่แบบว่าไม่เข้าพวกอะทุกคน แล้วก็บอกไปเลยว่าแกน่ะคือปอบ แต่จริงๆแล้วยายคนนี้อาจจะไม่ใช่ปอบก็ได้นะคะ แต่ว่าโดนหมู่บ้าน อุปทานหมู่ไง แบบว่าแกนั่นแหละคือปอบ แล้วก็ขับไล่คนที่ไม่ใช่ปอบ ออกไปจากหมู่บ้าน โอ้ my god บางทีนะคะทุกคนในสมัยโบราณน่ะคือเราไม่มีหมออะไรที่เก่งเหมือนสมัยนี้ไงเราก็ไม่อาจรู้ได้เลยนะคะว่าความเชื่อที่มีมาแต่โบราณน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าใครเจอผีปอบแถวบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าให้พี่ซีฟังได้นะคะทุกคนพี่ยังไม่เคยเจอหรอกนะแต่ก็มียายแก่ๆข้างบ้านเหมือนกันที่เขาแบบดูโคตรหลอนเลยทุกคน นอกจากนี้นะคะ คนภาคเหนือเนี่ยเขาก็เชื่อว่าผีปอบนะคะ บางทีอาจจะเรียกว่าผีกะ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวเหนือค่ะ มาจากคำว่าตะกละ เพราะว่าคนที่ถูกสิงเนี่ยมักทำตัวหิวโหยตลอดเวลา เชื่อว่าผีกะกับผีปอบเนี่ยอาจเป็นผีชนิดเดียวกันก็เป็นได้
หิวฉันจะกินทุกอย่างให้หมดเลยฉันจะเดินเข้าไปในสวนกล้วยแล้วฉันก็จะกินกล้วยให้หมดเลยเพราะว่าฉันหิว
อุ้ยขนลุกซู่เลยทุกคน ซึ่งปอบนะคะทุกคนคือกฎข้อบังคับค่ะ ปอบคือความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมา จนกลายเป็นกฎข้อบังคับ ควบคุมให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมหรือว่าหมู่บ้าน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ แข็งขืนแปลกแยกเนี่ยก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบได้
ฉันไม่ใช่ปอบสงสัยต้องย้ายหมู่บ้านซะแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วจ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ
และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะแต่งตัวเป็นผีกะหรือว่าผีปอบนะคะ ทุกคนก็สามารถแต่งตามพี่ซีได้เลยมาเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตัวเรานะคะ ดูเหมือนผีมากที่สุด ทุกคนจะต้องทำแบบว่าท่าเดินนะทุกคนนะ เพราะว่าผีกระเนี่ยมันไม่ได้มาในรูปแบบของวิญญาณล่องหน แต่มันสิงสู่ในร่างของมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะต้อง ทำตัวให้แบบว่าเป็นมนุษย์มากที่สุดค่ะทุกคน เริ่มจากท่าเดินเลยหน้าตานะคะ พี่จะเสิร์ชหาคำนี้ค่ะทุกคน แล้วผมนะคะ พี่คิดว่าผีกระเนี่ยน่าจะ เข้าไปอยู่ในร่างของคนแก่ไหม เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นน่ะไม่ค่อยเจอปอบสาวเท่าไหร่นะทุกคน แสดงว่าการสิงของปอบเนี่ยมันจะต้องเข้าไปสิงในร่างของคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงแน่ๆเลยนะคะ ผมที่พี่ใช้นะทุกคนก็เลยจะใช้เป็นแบบนี้นะคะ โอ้โหโคตรเหมือน ทีนี้ค่ะทุกคนสีผิวทุกคน สีผิวมันจะต้องแบบคล้ำๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ยังดำไม่พอนะทุกคน พี่คิดว่าน่าจะแบบเฉดนี้เลยนะทุกคนนะ โอ้โห มาเดินแบบนี้หน้าบ้านตอนกลางคืนนี่รู้สึกหลอนได้เลยนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ รูปร่างของผีปอบนะคะ อันนี้เป็นยายปอบแน่นอนนะคะทุกคน โอ้โห โคตรหลอน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นยายที่แบบยิ้มด้วยค่ะ เป็นยายอารมณ์ดีอะทุกคน
กลัวไหมเอาเฮ้ยยังไม่ทันพูดอะไรเลย
เฮ้ย
กลัว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะคะ <laughs> ใครมาสร้างหมู่บ้านเยอะแยะเนี่ย โอเคเราจะไปทดสอบก่อนนะคะว่าเขากลัวเราหรือเปล่า
หวัดดีจ้ะสาวน้อยพายายไปกินข้าวต้มมัดหน่อยได้ไหมยายอยากจะกินข้าวต้มมัดหรือข้าวเหนียวปิ้ง
แค่แป๊บเดียวนะคะก็วิ่งหนีกันกระจายเลยค่ะทุกคนทีนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ ยายปอบที่ชอบกินไก่สดๆ พี่ก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องมี prop นะคะทุกคนนั่นก็คืออะไรทุกคนทายดิ ใช่แล้วค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลาหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะที่จะเป็นอาหารของยายคนนี้ได้เราก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะคะในที่นี้พี่ขอใส่เป็นไก่ละกันนะไหนพี่ขอดูหน่อยพี่ไม่เคย search คำว่าไก่ในนี้มาก่อนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่า ไก่เนี่ยจะมีแบบไหนบ้างนะโอ้โหมาเต็มมีแบบน่องแบบอะไรเนี่ยโอ้โห ก็มีเยอะดีเหมือนกันนะทุกคนนะถือเป็นไก่แบบนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นไก่ KFC ก็มานะทุกคนนะ อันนี้เราก็ลองเลือกเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นอุปกรณ์ในการถือโอเคลองไปดูในส่วนของ ผ้าพันคอนะคะที่มันเป็นรูปแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนแล้วเราก็จะเขียนคำว่าไก่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอ้มีสร้อยคอไก่อะมีขนไก่นะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าล่ะดูซิว่าจะมีไอเทมอะไรเด็ดๆที่พอจะให้ยายคนนี้เนี่ยถือไก่แล้วก็เดินไปเดินมาได้บ้างนะคะโอเคเรา search คำว่า chicken ก่อนอ่ะล่ะแล้วเราก็กดเลยหูอันนี้ทุกคนไก่มาเป็นตัวเลย ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกัน <laughs> โอ้โหไก่มาเป็นบ้องไปเลยทุกคน <laughs> มันก็มีหลายแบบนะทุกคนนะทุกคนไปตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับยายผีปอบพี่จะใช้เป็นอันนี้แล้วกันค่ะ มีแม้กระทั่งไก่ที่แบบว่าเป็นนักเก็ตอะทุกคนโอ้โหไก่ใน Roblox นี้เขาก็มีให้เยอะเหมือนกันนะ โอ้ไก่ Minecraft ก็มานะทุกคนนะ
คุณทำอะไรครับคุณทำอะไรครับเนี่ย โอ้ยฉันกำลังหาไก่อยู่นะอย่าเพิ่งมากวนนะ
และนี่ก็คือไก่นะทุกคนนะลองไปเดินดิโอ้ยก็ได้อยู่นะเหมือนยายขโมยไก่มาจากบ้านของผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
กระตักกระตา
หูยความหลอนบอกได้ตรงนี้เลยนะคะว่าใครเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นปอบอะเอ้า
คือว่า
<laughs> ฉันก้าวขาไม่ออกเลยค่ะ
ยายน่ากลัวไหมให้ระดับความน่ากลัวยายมาหน่อย1 ถึง 10ให้เท่าไหร่
คือว่า
ว่าแต่หน้าหนูหายไปไหนอ่ะ
ยายคะยายไม่น่ากลัวเลยค่ะหนูว่าเหาะได้ด้วยเห็นปะ โอ้โหก็เริ่มมีน้องๆนะคะเข้ามาดูกันเพียบเลยนะทุกคนนะคนไหนเป็น FC ก็สามารถพิมพ์ได้นะคะว่า FC นะคะเดี๋ยวเราจะได้ให้มาแต่งผีด้วยกันนะทุกคนนะเอาล่ะทีนี้นะทุกคนนอกจากไก่แล้วนะคะที่พี่ไปดูมาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ากินพวกปลานะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าปอบเราหิวใช่ไหมเราก็จะกินปลาแทนได้นะต้องเป็นปลาแบบสดๆเลยนะคะมาดูซิว่าใน Brookhaven เนี่ยในเกม Roblox เนี่ยเขามีปลาอะไรบ้างนะคะโอ้คือปลาตัวใหญ่มากทุกคน <laughs> อันนี้มันน่าจะโดนปลากินยายนะไม่ใช่ยายกินปลานะคะทุกคน มันก็ใหญ่เกินอ่ะเอาเป็นว่าลองใส่ดูนะทุกคนนะจะใส่ไก่ใส่ปลาใส่อะไรก็ได้ที่อยากจะใส่นะคะให้ดูแล้วเหมือนผีปอบนะทุกคนทีนี้เราก็ไปหลอกเพื่อนได้แล้วนะคะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บ กดติดตามกดแชร์คลิปให้ยายด้วยนะ ยายหิว ยายหิว
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.